แม่มารับพี่โชค พี่โชคครับอยู่ไหนพี่โชคครับ
และออกเดินทาง
พี่โชคครับ
หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาเจอพื้นที่
พี่โชคครับ
ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้
พี่โชคครับอยู่ไหนพี่โชคครับ
ออกหมดแล้วมั้ง
ไม่เห็นเลยพี่โชคครับอ่ะ
ตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็ว
ไปไหนพี่โชคครับอ่ะ
อยู่บ้านเขาหรือเปล่า
ที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก
พี่โชค พี่โชคอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เหรอ พี่โชคครับแม่มารับ
มาโชคกินข้าวเร็วโชค
ไอ้หนูแม่มารับแล้
โชคมากินข้าวเร็ว
ว กินข้าวก่อนเลย
มามา
พ่อจะไปเชียงรายมาเลยพี่โชคครับแม่มารับพี่โชคครับเอ๊ะ ครับผมโอ้ครับผมลูก
นี่นี่นี่โชค
อะไปกินข้าวก่อนไปลูกไปกินข้าวไป ไปเนี่ยไปหาพี่จี ครับลูกมาเอาไหวเอาไหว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  นะ ไปหาพี่จูนนะ ไปหาพี่จูนพี่ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะนะพ่อมึงจะไปเชียงรายนะพ่อมึงจะไปเชียงรายเนี่ยฮะ อ่า ป้าจะไปเชียงรายเอาป้าไปเชียงรายโชคก็อยู่กับแม่เออ อะไรเลย เออ โอ้แล้ว แล้วน้องจะเอามันไปไงเนี่ย ใส่ยัดใส่กรงไปไง
มาเดียวไงไม่ได้
ในระหว่างที่ลูกหมูสอง
จะไปยังไงอ่ะมันจะอยู่ไหมล่ะ
บ้านหลังใหม่ ตัวโตก็